วบอนัวบอนัวบอ น้องๆหนูๆดูพี่ไว้นะ
นี่เดี๋ยวนี้ไลน์เว้ย
เจอผมแน่กับผู้กองมอส
ก็มึงอยากกินกาแฟอะ
สตาร์บัคกูยังไม่รู้จักเลยมันคืออะไรสตาร์บัค
เออนี่แหละเดี๋ยว
ไว้
เอาดีๆเอาอะไรอ่ะ
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่ครับหนึ่งแก้ว
นี่ครับ สั่งคาปูชิโน่ โอ้โห เอสเปรสโซ่ ไอ้ตันมี50 บาท กาแฟเรียบร้อยครับโอ้โหแย่ชิบหาย
ไอ้จิมโชว์พี่จิมโชว์ดิจิมโชว์ดิสั่งอะไรมาพี่เนี่ย เป็นไง
โอ้ปี กาแฟแท้แน่นอน แพงก็แพง